จะผลิตอย่างเดียวไม่ได้ ก็คือการผลิตที่เกิดขึ้น
อืม
การประกอบการที่เกิดขึ้น มันสร้างปัญหาไหม
ค่ะ
มันสร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม มันสร้างปัญหาให้เกิดกับความหลากหลายทางชีวภาพไหม
ค่ะ
ประเทศไทยจะก้าวต่อไปอย่างไรบนความท้าทายใหม่ของโลกที่เรียกร้องให้ทุกประเทศหันมาตระหนักถึงการสร้างเศรษฐกิจให้เติบโตควบคู่ไปกับการสร้างความยั่งยืน พบคำตอบกับคุณสุวรรณา เตียรถ์สุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน หรือที่เรารู้จักกันดีในนาม BEDO กับพันธกิจหลักที่จะพัฒนาเศรษฐกิจจากความหลากหลายของฐานชีวภาพ บนฐานข้อมูล องค์ความรู้ นวัตกรรมต่างๆ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์และแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกัน จะมีแนวทางในการพัฒนาอย่างไร ต้องไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ท่านผอสวัสดีค่ะ ก่อนจะเข้าไปสู่ประเด็นอื่น คนได้ยินคำว่าความหลากหลายทางชีวภาพ และยังไม่เข้าใจอยากให้ท่านผอช่วยขยายความนิยามตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยก็จริงๆแล้วก็คือหมายถึงสิ่งที่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือว่าจุลินทรีย์ก็คือสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากเราพูดถึงปัจจัย4นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นอาหาร
อืม
เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอะไรแบบนั้นก็คือเราใช้ฐานทรัพยากรชีวภาพก็เป็นอาหารด้วยใช่ไหมคะเรากินอาหารเราเห็นอยู่แล้วพืชหรือว่าผักแล้วเป็นผักเป็นผลไม้เป็นสัตว์ใช่ไหมเป็นอาหารโปรตีนเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูอะไรเงี้ยก็คือสิ่งที่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็คือเราเอาทรัพยากรเอาไม้หรือเอาอะไรเอาหินเอาปูนมาทำให้มันเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็มีเครื่องนุ่งห่มอย่างเสื้อผ้านะคะแล้วก็ยารักษาโรคแต่ว่าคำว่าความหลากหลายก็คือมีหลากหลายพันธุ์พืชมีหลากหลายพันธุ์สัตว์
ค่ะ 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 นำ ค่ะ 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 ค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันหรือในระบบเดียวกันนั่นก็คือมันอยู่ใกล้ตัวเรามากก็คือทรัพยากรชีวภาพก็คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็สิ่งที่
อันนี้ใช่ไหม
มีชีวิตนั่นเองนะคะค่ะ
อืมค่ะตอนนี้ในกระบวนการที่ทาง BEDO กำลังขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยค่ะณปัจจุบันเนี่ยค่ะมันสถานการณ์ของเทรนด์โลกอนาคตทิศทางมันจะไปทางไหนคะท่านผอ
ประเทศไทยอยู่ในใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วเพราะฉะนั้นความหลากหลายทางชีวภาพจะสูง
ค่ะอืม ค่ะ
ถ้าหากเปรียบเทียบกับระดับอาเซียนเนี่ยเราอยู่ในลำดับที่3ของอาเซียน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในลำดับที่8 ของโลกเลยนะมีพืชหลากหลายเผ่าพันธุ์มีสัตว์หลายเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยก็ทำให้เราอยู่ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพนี่เวลาเราพูดถึงการพัฒนาเศรษฐกิจจากชุมชนก็คืออย่าง
ค่ะ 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 ค่ะ
BEDO เองเนี่ยก็เข้าไปทำงานกับชุมชนว่า
ค่ะ
ในพื้นที่ของชุมชนเองหลังบ้าน
ค่ะ
หน้าบ้านมีอะไรที่มีพืชมีอะไรที่อยู่เป็นฐานทรัพยากรอยู่แล้วแล้วก็ให้ความรู้หรือเพิ่มศักยภาพกับชุมชนยกตัวอย่างเช่นสมุนไพร
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
มีอะไรอยู่แล้วก็มีจะดูแลอย่างไรต้นน้ำก็คือฐานทรัพยากร
ค่ะ
คราวนี้หลังจากต้นน้ำก็แปลว่ากลางน้ำเนี่ยเราแปรรูปได้ไหมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ปลายน้ำก็คือหมายถึงว่าขายได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ส่งต่อไปขายถ้าชาวบ้านมีรายได้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเงินในกระเป๋าใช่ไหมมีเงินในกระเป๋าก็จะว่าชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอันนี้คือบทบาทของ
ค่ะ อืม ค่ะ
BEDO เลยนะคะ
อย่างตอนนี้ที่นั่งแล้วเราก็แวดล้อมไปด้วยสินค้าทางการเกษตร
ใช่
ทางเบโดเข้าไปสนับสนุนมากมายเลย
ใช่ใช่
อันนี้เป็นตัวอย่างจากชุมชนอะไรแล้วก็เราเข้าไปเชื่อมต่อกับเขาอย่างไรคะ
ใช่ ค่ะที่นี่เราเรียกว่าศูนย์ส่งเสริมเกษตรกรชีวภาพหรือเราเรียกว่าร้านฟ้าใสก็จะทำหน้าที่ในการทั้งเป็นจุดจำหน่ายสินค้าเป็นจุดให้ความรู้ความเข้าใจเป็นกลุ่มเป็นจุดที่เป็นการสื่อสารที่ให้กับคนเดินไปเดินมาที่ศูนย์ราชการแห่งนี้เข้ามาใช่
ค่ะ วันนี้คนเยอะเลยนะคะ
ก็จะได้รับความรู้ด้วยนะหรือว่ามีคนที่ผู้ประกอบการที่อาจจะมาขอคำปรึกษาจากเราด้วยได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นที่ที่ให้ชุมชนได้ฝึกหัดแล้วก็เอามาฝากขายอย่างเงี้ยฮะมาฝากขายก็ชุมชนก็จะได้มีรายได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้าวของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงนี้มันจะมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
จะมีกลุ่มที่เป็นอาหารหรือกลุ่มที่เป็นของใช้หรือเป็นเครื่องสำอางนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของ ผ้าอะไรพวกนี้ก็มีนะมันก็จะมี
ค่ะ
3-4 กลุ่มด้วยกันอย่างที่นี่เราก็จะเรียกว่า onsite ก็คือหน้าที่ตั้งแต่อาจจะมีทั้งในส่วนของออฟไลน์ออนไลน์ด้วยใช่
ค่ะ ออนไลน์ ออนไลน์ด้วยค่ะตลอดเส้นทางกว่า 16 ปีที่ BEDO ลุยพัฒนาเรื่องความหลากหลายทางนี้ว่าเราเห็นประเด็นปัญหาหรือว่ามีแนวทางที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่อไปอย่างไรบ้างคะ
เราต้องพัฒนาศักยภาพของชุมชนบางครั้งเนี่ยการผลิตเนี่ยไม่ต่อเนื่องหรือว่าการออกแบบยังไม่โดนคนที่จะซื้อก็ไม่ขาดความมั่นใจหรือว่าเอ๊ะมันใช้ได้ไหมกินได้ไหมปลอดภัยไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
BEDO ทำก็คือต้องดูเรื่องมาตรฐานเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตาที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
B เป็น Biomark เป็น B Mark ที่จะบอกว่าการผลิตเนี่ยมันผ่านการรับรองมีมาตรฐาน
อา ค่ะ ค่ะ
มีการดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ดูแลเรื่องของการทิ้งขยะมีการดูแลเรื่องน้ำเสียเรื่องความปลอดภัยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะดูตรงส่วนนี้ด้วยนะคะก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจ
มีอนุสิทธิบัตรหรือว่ามีพืชหรือสิ่งต่างๆอะไรที่คิดว่าตอนนี้เราได้เก็บแล้วเป็นทรัพยากรเป็นสิ่งสำคัญกับแผ่นดินเลย มีน่าจะมีหลายตัวใช่ไหมคะท่าน
มีหลายตัวนะคะมีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาหรือว่าองค์ความรู้เดิมๆที่เล่าต่อๆกันมาเราจะเรียกว่ามุขปาฐะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
BEDO เองก็มีการถอด
อา
ไอ้เครื่องเล่านี้มาด้วยเหมือนกันหรือว่ามีว่านที่หายากหรือว่านที่จะเป็นทำเป็นสมุนไพรต่างๆก็มีการทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้เราทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยอีก10แห่งใน10 จังหวัดเข้าไปในพื้นที่สอนให้ชุมชนได้มีความรู้ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการเพาะเห็ดไมคอร์ไรซาหรือว่าการทำการเพาะเลี้ยงแมลงวันลายหรือว่าเราเรียกว่า
ค่ะ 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 ทาง ค่ะ เอา ค่ะ มัน
BSF นะ Black Soldier Fly แมลงวันลายเนี่ยคือเป็นตัวที่ไม่ใช่แมลงวันก่อโรคแต่เป็นแมลงวันที่กินเศษอาหารก็เป็นการเรื่องจัดการเรื่องขยะด้วยเหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะเอาตัวไข่ของตัวแมลงวันลายเนี่ยไปเลี้ยงจิ้งหรีดไปเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยง
ค่ะ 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 ม โอ้โฮครบ วงจรหมดเลย ค่ะ ค่ะ
นกซึ่งตรงนี้มันก็เรียกว่าทำให้มีอาชีพด้วยมันก็เป็นการพัฒนาในแง่ของการ
อืม ต่อยอดงานวิจัย
เอาความต่อยอดงานวิจัยเอาความรู้มาใช้ประโยชน์
ค่ะ เพราะจริงๆเท่าที่สังเกตเห็นค่ะมีผลิตภัณฑ์หลายอันน่าสนใจมากมะเฟือง นะคะเอามาแปรรูปเอามาต่อยอดค่ะ
ใช่ค่ะใช่ อย่างเมื่อก่อนเราก็จะว่าเอามีน้ำผึ้ง
ค่ะ
ก็เก็บน้ำผึ้งมาใส่ขวดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นว่าเอาไปทำเป็นเครื่องสำอาง
ค่ะ
เอาไปทำเซรั่มหรือเอาไปทำลดริ้วรอยหรืออย่างก็ใช่เพิ่มมูลค่าเพราะว่าอย่างกรณีฟ้าทลายโจรเนี่ยมันก็มีการไปทำสบู่หรือว่าทำอะไรก็แก้แบบว่ามันแก้การอักเสบเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยเรื่องแบบนั้นก็คือคุณสมบัติหรือว่าตัวสารสำคัญที่อยู่ในพืชเราก็เอามาพัฒนาต่อได้นะคะเพราะเราแบบตากแห้งแล้วขายมันก็ได้เงินนิดเดียวแต่ถ้าเอามาสกัดสารสำคัญเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญ
ค่ะ เพิ่มมูลค่าให้กับตัว Product ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็จะขายได้ราคาที่ดีขึ้น
อันนี้เป็นคุณค่าที่น่าสนใจมากๆค่ะหลายคนฟังอยู่แล้วก็กำลังสนใจว่าเอ๊ะในส่วนของชุมชนเราเนาะที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยอยากจะมาเชื่อมโยงอยากจะมาทำงานร่วมกับ BEDO เนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างไรไหมคะ
เกษตรกรเนี่ยเข้ามาทำงานกับ BEDO ได้ด้วยการที่ในแนวคิดก็คือว่าสามารถที่จะเพิ่มความหลากหลายก็คือปลูกพืชอื่นนะคะปลูกพืชอื่นที่จะเป็นอาหารให้ตัวเองหรือว่าเป็นอาหารในครอบครัวแล้วก็เมื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปริมาณมากก็สามารถที่จะไปแปรรูปหรือขายได้นะ
อืมค่ะ
อย่างพื้นที่ของในเกษตรกรเองเนี่ยพื้นที่ที่เราระดับที่บอกว่าเรารอเลี้ยงพืชเพื่อพืชเศรษฐกิจ
ค่ะ
รอปลูกไม้สัก20 ปีอะไรแบบนี้เราก็ระหว่างนั้นเราก็ปลูกไม้พืชไม้ผลได้แล้วก็ปลูกสมุนไพรได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็อาจจะปลูกฟ้าทลายโจรเพื่อไปแปรรูปอะไรแบบนี้นะคะงั้นก็คืออันนี้ส่วนหนึ่งที่เกษตรกรสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับ
ค่ะ ค่ะ
BEDO ด้วยได้นะคะแต่ว่าในกรณีที่
โอ้ ค่ะ
ผู้ประกอบการที่มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วแล้วก็อยากเข้ามามีส่วนร่วมกับ
ค่ะ
BEDO เนี่ย
ค่ะ
ก็คือมาขอตรารับรองได้
อืม
นะคะขอตรารับรอง
เรามีมาตรฐานหรือว่าขั้นตอนอย่างไรคะอาค่ะ
เราก็จะมีหลักเกณฑ์เราก็จะมีมาตรฐานมีหลักเกณฑ์ที่จะขอเรื่องของตัว
ค่ะ
Biomark เนี่ยเราจะเรียกว่า
อาค่ะ
Bio Economy
ค่ะ
Promotion Mark ในเว็บไซต์ของ BEDO เองหรือว่าจะมีแบบฟอร์มให้รับสมัครมันจะมีช่วงที่รับสมัครแล้วเข้าไปตรวจส่งกรรมการเข้าไปดูว่าได้ตามหลักเกณฑ์ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็จะได้ตา B Mark แบบนี้ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นทรัพยากรชีวภาพเนี่ยมันเป็นออร์แกนิก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นออร์แกนิกก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่เอามาเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องสารเคมีจะมีเรื่องของความปลอดภัยซึ่งสามารถที่จะเอาไปให้ผู้บริโภคได้เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มีตารับรองได้ไหมคะหรือว่าไปต่างประเทศเองก็จะมีการ
ค่ะ อา ค่ะ เพิ่มโอกาส
ใช่
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนกำลังต้องการสินค้าที่รักโลกสินค้าที่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมในการทำท่านผอคะการที่เราจะพัฒนา ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ พัฒนาชุมชนควบคู่ไปกับการอนุรักษ์เป็นเรื่องยากไหมคะ mindset อะไรคือหัวใจสำคัญที่เราจะควบคู่ไปด้วยกันได้ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การอนุรักษ์คะ
การทำงานเรื่องนี้ก็คือต้องมีความเข้าใจอย่างว่า
ค่ะ
เราก็ทำในทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะกลุ่มชุมชนกลุ่มเกษตรกรหรือแม้ตอนนี้ก็จะต้องขับเคลื่อนไปในกลุ่มนักธุรกิจจะผลิตอย่างเดียวไม่ได้ก็คือจะต้องดูว่าเอ๊ะที่การผลิตที่เกิดขึ้นการประกอบการที่เกิดขึ้นมันสร้างปัญหาไหมมันสร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อมมันสร้างปัญหาให้เกิดกับความหลากหลายทางชีวภาพไหม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดูแลธุรกิจให้มีเป็นการดำเนินธุรกิจที่ดีใช่ไหมคะอันนี้คุณเก๋พูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ยากไหมก็ต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างทางสื่อเองก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะว่า
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะใช้อย่างเดียวกินอย่างเดียวแต่ว่าคุณต้องดูแลต้องเหลียวหลังกลับไปว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เราใช้อย่างเดียวไม่ได้นะเราขุดเราเอาอาหารขึ้นมาเราต้องปลูกต่อใช่ไหมอย่างเหมือนเราปลูกข้าวอ่ะเราก็จะแบบว่าเอ้ยเรากินรอบปีนี้แล้วแปลว่าเราต้องกินปีหน้าอีกนะเราก็ต้องปลูกต่อเช่นเดียวกันกับสมุนไพรหรือพืชผักที่สำคัญหรือว่าพืชที่เป็นยารักษาโรคที่สำคัญก็ต้องมีการทำแปลงปลูกเพื่อที่จะรักษาพันธุ์นั้นไว้หรือถ้ากรณีที่ย้ายมาไม่ได้อยู่บนเขา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ต้องไปทำพิกัดไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้ว่าตรงนี้บนพิกัดเนี้ยเรามีว่านที่หายากนะแล้วก็อาจจะเชิญชวนให้คนมาปลูกให้คนมาปลูกต้นไม้เพิ่มอันนี้ก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์เช่นเดียวกันการรักษาพันธุ์สัตว์รวมไปถึงเรื่องของการดูแลให้มีความรู้ความเข้าใจอันนี้ก็เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะ
โอ้ ค่ะ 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 ดูแลได้ดีขึ้นค่ะ
เรียกว่าดูแลใช่ดูแลได้ดีขึ้น
แต่ที่สำคัญค่ะอยากให้ท่านผอช่วยทิ้งท้ายสักนิดนึงค่ะวันนี้โอกาสในการที่จะขับเคลื่อนหรือว่ายกระดับ งานหรือสินค้าด้านการเกษตรของเราเนี่ยให้มีมูลค่าสูงเราควรจะมีข้อคิดหรือว่ามีมิติอย่างไรดีคะที่จะให้ความเป็นประเทศที่เราเต็มไปด้วยสินค้าเกษตรมากมายเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเราต้องใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาดก็คือสร้างความหลากหลายในพื้นที่ใน10ไร่คุณอาจจะได้ประโยชน์มากกว่า10ไร่ใช่ไหมคะก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พืชข้างบนก็ใช้ข้างระดับต่ำลงมาก็ใช้พืชหัวก็ใช้ข้างล่างก็ใช้อย่างนั้นมันก็เรียกว่าแล้วก็ในแง่ของการแปรรูปหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เรียกว่าต้องคิดว่าทำอย่างไรให้ขายได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ขายแบบไหนขายช่องทางแบบไหนหรือว่าคนผู้ซื้อเขาอยากได้แบบไหนก็คือจะต้องทำอะไรให้แตกต่างใช่ไหมคะเพราะเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำง่ายๆโลกไม่จำถูกไหม
เดี๋ยวไม่จำใจค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.จากทาง BEDO มากๆนะคะที่มาให้มุมมองให้ความรู้กับพวกเราและที่สำคัญค่ะเผื่อพี่น้องเกษตรกรของเรานะคะกำลังอยากจะพัฒนาอยากจะมีองค์ความรู้ใหม่ๆก็มาเชื่อมโยงกับทาง BEDO ได้นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยค่ะและที่ The Farmer ของเรานะคะก็จะยังมีข้อมูลดีๆให้เครือข่ายพี่น้องเกษตรกรของเราที่สนใจอยากจะพัฒนายกระดับให้อาชีพเกษตรกรของเราเป็นอาชีพที่เติบโตและยั่งยืนกดไลค์กดติดตาม The Farmer ของเราได้ทุกช่องทางนะคะเพื่อมารับรู้ข้อมูลดีๆพร้อมๆกันค่ะ